เอา วันนี้รู้ป่ะเนี่ยเรามานั่งที่ร้านนะเจ๊ไก่ซีฟู้ดรู้ไหมเนี่ยอร่อยมาก หาดพะยูนนี่ที่นี่เลย อร่อยมากเข้าใจไหม พอแค่นี้ดิ
ถ่ายแม่งไปเลย
อร่อยนะคะ ส้มตำอร่อยค่ะ
แล้วอะไรอะไรอร่อยอีก อะไรอร่อยอีกครับผม
ฟ้องตัวอะไรจ๊ะตัวสามครับ
ไอ้อะไรวะก็ลืมเลย มาเก็บให้ของใครอ่ะ เดี๋ยวให้กับน้องเก็บ ค่ะ
เออเดี๋ยวก็เอาทรายไปฝากมึงไอ้คุย เออเดี๋ยวก็เอาอะไรเอาทรายไป
ตอนนี้เด็กเป็นไงฮะที่ว่า
ก็เหมือน มันก็ไม่ได้แบบ หรูหราอะไรมากนะ แต่ว่ามันเหมือนตอนที่กินตอนเด็กๆแค่นั้นเอง
อ๋อ
ใช่
คือหมายถึงว่าที่นี่เคยไปกินตอนเด็ก
ใช่เคยกินตอนเด็กๆแต่ร้านตอนที่กินตอนเด็กๆก็ปิดไปแล้ว
ปิดไปแล้วอ๋อ
มากินที่นี่ก็เลย
แถวๆนี้เหรอ
ปะอะไรเออโอเค
อ๋อ ก็โอเคที่ถูกปากทุกอย่างทุกอย่างถูกปากหมด
โอเคครับ
โอเค
บรรยากาศก็ดีด้วยคน
บรรยากาศดี โอเคครับผม ขอบคุณมากครับผม
สะดวก
ครับผม ครับผมขอบคุณมากครับ